ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบภรรยาของผมแล้ว แต่ผมจะบอกเธอยังไงไม่ให้เธอคิดมาก ขออนุญาตชี้แจงในส่วนนี้ก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ผมได้รับมาจากคนต่างชาติที่พูดคุยกันนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงในของผมเอง แต่ผมจะมานำมาเล่าในมุมมองของเปรียบเสมือนว่าผมเนี่ยเป็นคนในเรื่องนะครับ สวัสดีครับ ผมมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วขอคำแนะนำด้วย ผมเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ อายุ ยี่สิบแปด ผมเสียภรรยาไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ซึ่งเพิ่งคบกันมาได้ประมาณ แปด ปีพอดี เธอเสียชีวิตตอนที่กำลังคลอดลูกชายคนที่สอง มันเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ซับซ้อนในห้องผ่าตัด แล้วในตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งถูกส่งไปประจำการที่ต่างประเทศ พอผมได้ยินข่าวนี้ปุ๊บผมก็รีบบินกลับบ้านมาเลย แต่ผมบินกลับมาเสร็จปุ๊บมันไม่เหลือใครแล้วครับ ภรรยาผมรู้จักกันมานานก็เสียไปแล้ว เหมือนโลกทั้งใบที่ผมสร้างมามันสูญสลายมันแตกสลายไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าถ้ามองในแง่ดีเธอก็มอบของขวัญให้กับผมเป็นลูกชายทั้งสองคนเนี่ย ลูกชายคนโตอายุหกขวบครับ แล้วก็ลูกชายคนที่เธอเสียชีวิตตอนคลอด เด็กปลอดภัยดี ตอนนี้อายุสี่ขวบแล้วครับ การเลี้ยงเด็กผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยขอให้น้องสาวของบัดดี้ผมที่อยู่ในนาวิกโยธินช่วยดูแลลูกๆให้ เธอชื่อซินดี้ครับ เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี แล้วก็เธอบอกว่าโอเค งั้นเดี๋ยวมาช่วยดูแลให้ แต่ว่าแลกกับการที่ว่าขอที่พักพิงมาอยู่ด้วย เพราะว่าเล่าประวัติก่อนเดี๋ยวซินดี้เนี่ยเธอประมาณสี่ปีที่แล้วเธอยังอายุ ยี่สิบ แล้วก็เธอมีปัญหาแล้วก็ตัดสินใจพลาดไปหลายอย่างเลยทำให้เธอเป็นหนี้พอสมควร อีกทั้งเธอยังมีเคยมีแฟนเก่าที่เป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงด้วย เธอเป็นเพื่อนกับภรรยาผม แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนสนิท เป็นแค่เพื่อนห่างๆ สองสามอาทิตย์แรกที่ซินดี้มาช่วยดูแลเด็กๆ เธอมาคุยกับผมว่าจะขอยืมเงินหน่อย เพราะว่าหมอนัดต้องไปหาหมอมีอาการมือสั่น แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงิน ผมเต็มใจให้เธอเอาเงินไปใช้มากเลย เพราะว่าเธอเป็นเหมือนนางฟ้าเลย มาช่วยดูแลครอบครัวผมหลังจากที่ภรรยาเก่าผมเสียไป แล้วก็ที่อาการเธอมือสั่นมันน่าจะเป็นผลมาจากที่ว่าเธอเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วผู้ชายคนนั้นไม่ชอบใช้ความรุนแรง อาการมันก็เลยยังได้ตามเธอมา ตอนนั้นเธอเองก็ไม่ได้มีประกันด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายในการไปหาหมอตามหมอนัดแต่ละทีเนี่ยค่อนข้างสูง เธอก็เลยมาคุยกับผมว่าจะแต่งงานกับผมได้ไหม ผมก็ยินดีนะครับ ตอนนั้นเพราะว่าเธอเนี่ยไหนๆก็มาช่วยดูแลลูกๆผมอยู่แล้วด้วย และผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะ ไม่คิดว่า จะสามารถที่จะ ตัดใจจากแฟนเก่าผมได้ ผมก็เลยว่าโอเค งั้นไม่เป็นไร งั้นมาแต่งงานกันได้ เธอได้ประโยชน์ เธอได้สิทธิ์ใช้สวัสดิการของผม ผมก็ได้เหมือนแม่บ้านมาดูแลลูกๆ แต่ว่าก็จะต้องตกลงกันก่อนว่าผมกับเธอเนี่ยจะไม่มีความสัมพันธ์อะไรไปมากกว่านี้นะ ก็เป็นแค่เหมือนว่ามาช่วยกันดูแลอีกฝ่ายเฉยๆจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ในด้านร่างกายใดๆ เพราะว่าเธอเองก็ยังไม่อยากมีความสัมพันธ์กับใคร เพราะว่าเธอผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายกับแฟนเก่ามา เธอสัญญาว่าหลังจากแต่งงานเนี่ย เธอจะไม่เอาหนี้ของเธอมาให้เป็นปัญหากับผม ผมก็เลยทำข้อตกลงสัญญาก่อนการแต่งงานว่าทรัพย์สินของผมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของผมแต่เพียงผู้เดียว แล้วเธอก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวใดๆ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าทุกคนถามว่าเฮ้ยมันไม่ผิดกฎหมายแล้วครับ มันมันผิดครับ แต่ว่า ในตอนนี้เนี่ยผมต้องการใครที่จะมาดูแลลูกๆให้ผม ต้องการคนมาเยียวยาจิตใจ แล้ว ซินดี้เองก็ต้องการคนที่จะมาช่วยดูแลเธอในด้านนี้เหมือนกัน เราก็เลยตกลง ที่จะทำอย่างนี้ สามปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่น ซินดี้เป็นคนที่ดีเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นแม่บ้านที่ดีดีมากๆเลย เพราะว่าเธอทำให้บ้านเนี่ยดูแลบ้านดีมากทำความสะอาดตลอด แล้วก็พอผมเลิกงานมาตอนเย็นเนี้ยเธอทำกับข้าวไว้รอที่บ้านเสมอ แล้วเธอเองก็ ไม่ได้อยู่เฉยๆเธอเองก็ทำงานกะดึกด้วยทำงานที่ร้านขนมปังแห่งหนึ่งตอนนี้หนี้ที่เธอมีก็เกือบจะหมดแล้ว แล้วก็อาการที่เธอเป็นอย่างเช่นมือสั่นหรือว่าอาการวิตกวิตกกังวลต่างๆจากแฟนเก่าเนี่ยตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้วด้วยเพราะว่าเธอได้รับการรักษาที่ดีกว่าเดิม ซินดี้เป็นผู้หญิงที่ดีมากเลยครับ ดีเหมือนแม่พระเลยดีแบบดีสุดๆ เธอสอนลูกผมทั้งสองคนสอนอ่านหนังสือ สอนเรียนแล้วก็พาไปข้างนอก พาไปเดินเล่นโน่นนั่นนี่ แล้วก็เอารูปแม่ของพวกเขาให้ดูอยู่ตลอดว่าเนี่ยแม่ของพวกหนูนะ แล้วก็ใช่ครับผมรู้ว่าลูกผมเนี่ยเพิ่งจะสี่ขวบกับหกขวบเองแล้วซินดี้ไปสอนเด็กๆเรียนหนังสืออย่างเงี้ยเขาจะอ่านออกเหรอ แต่ผมสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่าลูกๆผมทั้งสองคนเนี่ย มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากๆ แล้วก็ เริ่มอ่านหนังสือออกเริ่มพูดได้ เริ่มเริ่มเก่งขึ้นมากๆ ผมกล้าการันตีได้เลยว่าลูกชายคนโตผมเนี่ยปีหน้าขึ้นปหนึ่งเนี่ยจะต้องได้ที่หนึ่งของชั้นแน่นอน แล้วก็ลูกชายคนเล็กของผมที่อายุสี่ปีเนี่ยชอบเรียกซินดี้ว่าแม่ ซินดี้ก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเรียกว่าแม่ เธอก็ชี้ไปที่รูปภาพบนผนังนี่คนนี้แม่ อันนี้ชื่อซินดี้ ซินดี้บอกผมว่าถ้าเธอทำงานจนจ่ายหนี้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเธอจะเก็บเงิน เพราะว่าตอนนี้เด็กๆเองก็เริ่มเข้าเรียนแล้วด้วย เธอก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะแล้ว เธอก็อาจจะไปเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือว่าดูแลผู้สูงอายุเพื่อที่จะหางานทำต่อ สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจำได้ว่าผมร้องไห้ให้ซินดี้เห็นเนี่ย เยอะมากๆเลย แล้วผมก็ชัวร์เหมือนกันว่าเธอก็ร้องไห้ให้ผมเห็นเยอะมากๆเหมือนกัน เพราะเราต่างก็มีปัญหาก่อนหน้านี้ จู่ๆวันหนึ่งผม โมโหกับที่ทำงานมั้งผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรผมกลับบ้านมา อะไรก็ดูไม่ดีไปหมดเลยซินดี้ก็เข้ามาพูดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าจู่ๆผมก็ทำท่าทีแบบรุนแรงแล้วก็โมโหใส่เธอ ผมว่าเธอ เธอไม่โอเคเธอโกรธผมแน่เลยอะเธอพาลูกผมสองคนวันคริสต์มาสอะไปดูซานตาคลอสโดยที่ไม่เรียกผมไปด้วย แล้วก็เวลาผมเจอเธอภายหลังอะเธอก็ดูจะกลัวๆผมแล้วก็เหมือนสะดุ้งอะผมว่าน่าจะเป็นจากแฟนเก่าเธอด้วยแล้วผมไปทำอย่างนั้นใส่เธออีกทีอะมันจะทำให้เรื่องแย่ๆน่าจะเกิดขึ้นมา แต่ผมผมรู้ตัวผมทำแย่วันต่อมาผมก็เลยพยายามไปขอโทษเธอแล้วก็ ผ่านไปสักพักเธอก็โอเคเธอก็ให้อภัยผม จากที่ผมสังเกตอาการเธอเนี่ยเธอเหมือนยังมีปัญหาด้านจิตใจตั้งแต่แฟนเก่าอยู่ผมก็เลยแนะนำว่า ไปพบจิตแพทย์ไหมไปหาที่ปรึกษาไหมเดี๋ยวผมเป็นคนจ่ายเงินผมเป็นคนดูแลให้เธอก็ตอบปฏิเสธมา ผมก็เลย คำนึงได้ว่าผมไม่ควรที่จะใช้อารมณ์ความรุนแรงกับซินดี้อย่างนั้นแต่หลังจากนั้นมาในสี่ปีที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย มันก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับแต่ว่าเราสองคนก็ปรับความเข้าใจกันได้ตลอดไม่มีอะไร ที่น่าเป็นห่วง ผมรู้สึกว่าเหมือนซินดี้จะเข้าใจผมเลยว่าบางทีที่ผมโมโหโกรธหงุดหงิดมาเนี่ย เธอรู้ว่าผมเป็นอะไรแล้วก็เธอมีวิธีที่ดูแลผมให้ผมหายจากความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้นน่ะผมไม่รู้สิผมอธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะแต่ว่าเธอทำให้ผมหายโกรธหายเครียดหายกังวล เอาละทีนี้มาถึงปัญหากันละ ผมรู้สึกว่าผมมันจะเริ่มตกหลุมรักซินดี้ขึ้นมาแล้วเลย คือเธอดูแลลูกผมดีๆอย่างดีเลยแล้วก็ผมเริ่มสังเกตถึงว่ากลิ่นตัวเธอเป็นยังไงเธอยิ้มยังไงแล้วก็เวลาท่าทางที่เธอทำอะไรผมเริ่มมองไปที่เธอมากขึ้นแล้วก็ไหนจะตอนเวลาที่เธอเห็นผมแล้วเธอยิ้มจนตาหยี ไม่รวมกับที่ว่าซินดี้เป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วแล้วก็นิสัยดีด้วยทำตัวดีวางตัวดีบุคลิกดีมากพูดจาน่ารักน่าฟังมากๆเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยตอน ผมพาลูกๆไปเข้านอนเนี่ยแล้วก็ปกติเนี่ยเนาะก็คือแบบส่งลูกเข้านอนเสร็จปุ๊บเราก็จะกอดกันนิดนึงกอดลากันแล้วก็แยกกันไปนอนห้องใครห้องมัน แต่ผมรู้สึกว่า กอดผ่านๆมาเนี่ยมันนานขึ้นกว่าปกติแล้วก็ผมเกือบจะเผลอไปจูบ ซินดี้แล้วด้วย แล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาเองตอนนั้นเธอก็มาแอบหลับในห้องของผมไม่ใช่อะไรหรอกเธอน่าจะกำลังทำความสะอาดเตียงให้อยู่แล้วก็แบบน่าจะเอา ผ้าปูเตียงไปซักมั้งแล้วก็เลยเหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไป ผมก็เลยว่าเหมือนแบบเอ้ยเข้าไปช่วยดีเปล่าแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะแค่เข้าไปนอนด้วยข้างๆแล้วก็ไปนอนกอดเธอแค่นั้นเองไม่รู้สิไม่รู้จะพูดยังไงดีอะจะเริ่มคุยกับเธอยังไงดี เอาตรงๆนี่มันก็ผ่านมาสี่ปีแล้วนะครับตั้งแต่ที่ภรรยาผมภรรยาเก่าผมตายไป มันเหมือนกับ ท่อนคำพูดท่อนหนึ่งอะผมอ่านมาจากหนังสือไม่แน่ใจว่าเล่มไหนที่เขาบอกว่าเมื่อใดที่พระอาทิตย์ลาลับไปแล้วเนี่ยมันไม่มีแสงเทียนแสงไหนหรอกที่มันจะส่องสว่างได้เท่าพระอาทิตย์ ความว่าเมื่อคนรักของคุณจากคุณไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีความรักครั้งไหนอีกที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเดิม นี่เป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกได้มาโดยตลอดตั้งแต่ภรรยาผมตาย แต่ว่าหลังๆมานี้ผมเริ่มรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมอยู่กับซินดี้ผมรู้สึกเริ่มคุยกับเธอมากขึ้น แล้วผมแทบจะไม่ได้นึกถึงภรรยาเก่าผมเลย มันทำให้ผมรู้สึกแย่มาก เพราะว่ารู้สึกเหมือนผมกำลังจะลืมภรรยาเก่าผมไป เพราะผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะสามารถที่จะ move on จากภรรยาเก่าของผมได้ พูดตรงๆผมรู้สึกผิดต่อภรรยาเก่ามาก แล้วผมก็รู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เลยที่ไปคิดอะไรอย่างนั้น แต่อีกใจหนึ่งผมก็อยากรู้จักกับซินดี้มากกว่านี้ มากกว่าที่จะเป็นแค่เพื่อนร่วมบ้าน แค่นี้อยากจะรู้จักกับเธอจริงๆ อยากจะมีความรักโรแมนติกกับเธอจริงๆ เรื่องนี้มันทำให้ผมกากกระอ่วนมาสักพักแล้ว ผมอยากจะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับซินดี้ว่าเรามาเป็นแบบสามีภรรยากันจริงๆได้ไหม แต่ผมก็กลัวว่ามันจะทำให้เธอรู้สึกกระอักกระอ่วน รู้สึกไม่สบายใจ ผมก็เลยไม่กล้าพูด ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีครับ เคยคิดที่จะชวนเธอไปกินข้าวเย็นไปกินกันสองคนลูกๆไม่ต้องไปด้วย แต่ผมก็คิดว่าแบบถ้าผมชวนเธอไปแล้วผมสารภาพล่ะ แล้วถ้าเธอปฏิเสธล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตครอบครัวมันจะพังลงไหม ผมไม่รู้ผมคิดไปเองไหมนะ แต่ว่าประมาณสักพักแล้วแหละ คือลูกๆผมสองคนเนี่ยเขาดื้อแหละ แล้วก็ซินดี้เองก็ดูแลลูกๆมันเหนื่อยมากพอสมควร เหมือนเธอจะเสียใจแล้วก็จะร้องไห้ด้วย ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงจะให้เธอรู้สึกดีดีขึ้นมาบ้าง ผมก็เลยไปซื้อดอกไม้ที่เธอชอบมาแล้วก็ให้เธอช่อหนึ่ง เธอแบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส รู้สึกขอบคุณมาก แล้วก็กอดผมนานโคตรๆเลย แล้วก็จูบผมทีนึง แต่แบบไม่ได้คิดอะไรมากนะ ตอนนั้นคือผมสะดุ้งเลยนะว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันหมายความว่ายังไง แต่ซินดี้เขาก็จูบเสร็จเขาก็ไปนะ แล้วเขาก็แบบไปดูแลลูกๆ ไปเตรียมกับข้งกับข้าว ดูแลเด็กๆให้เข้านอน โอเค คือผมมาตั้งกระทู้ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว แล้วทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ให้ผมบอกซินดี้ไปเลยว่าผมคิดอะไรอยู่ โอเค ได้เลย ช่างมันผมจะไม่คิดอะไรแล้ว ผมจะบอกซินดี้ไปตรงๆเลย ผมเลยไปจองร้านอาหารร้านหนึ่งที่ซินดี้เขาชอบไปกิน ผมก็เลยชวนเธอไปดินเนอร์ แล้วผมก็คุยกับพี่ชายซินดี้แล้วด้วยว่าฝากดูลูกๆให้หน่อย แล้วก็ถ้าคืนนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผนซินดี้ปฏิเสธเนี่ย เดี๋ยวให้ซินดี้ไปนอนบ้านพี่ชายเธอแทน ทุกอย่างจะได้โอเค เมื่อเช้าซินดี้เพิ่งส่งข้อความบอกผมว่าเธอเพิ่งจ่ายหนี้ที่เธอเคยมีเนี่ยหมดแล้ว แล้วก็เธอดีใจมากเลย ส่งรูปใบเสร็จมาให้ด้วย อัปเดตครับ สิบชั่วโมงผ่านไป ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมากๆเลย ผมแม่งโคตรขอบคุณพวกคุณมากๆ โอเค ใกล้ได้เวลาแล้ว ผมเพิ่งเลิกงานมา เดี๋ยวผมอัปเดตทีหลัง เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องไปดินเนอร์กับซินดี้ก่อน เฮ้ย สวัสดีครับ อัปเดตอีกที ยี่สิบ ชั่วโมงให้หลัง เมื่อวานเนี่ยมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเยอะมากก็ไม่รู้ ลูกชายผมเนี่ย ลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้กินแมงมุมตัวใหญ่มากไป แล้วก็รู้สึกแปลกๆในท้อง เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาต้องไปหาหมอ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกอย่างปกติ แต่ซินดี้ก็ดูจะเป็นกังวลมากๆเลย พี่ชายเธอ เราเราจะเรียกเขาว่าโจ พี่โจเนี่ยบอกซินดี้ไปเลยว่าเฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงไปกินข้าวเลย เดี๋ยวไปฉลองกันเนื่องในโอกาสที่ว่าเพิ่งจ่ายหนี้หมด เดี๋ยวส่วนเด็กๆเนี่ยดูแลเอง แต่ถ้าต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวพาไปเองไม่ต้องห่วงไปกินข้าวเลย หน้าตาซินดี้เองก็ดูเหมือนจะไม่เต็มใจยังกังวลเรื่องลูกๆอยู่ แต่ยังไงก็ตามผมก็พาเธอมาที่ร้านอาหารได้แล้ว เรามาก่อนเวลานิดหน่อยเพราะว่าเรื่องลูกด้วยเราค่อนข้างเป็นห่วง เราก็เลยกะจะรีบกินแล้วก็รีบกลับกัน สิ่งแรกที่เธอสั่งของร้านเลยก็คือเธอสั่งไวน์มา ซึ่งผมมองว่ามันแปลกมากนะ เพราะว่าซินดี้เนี่ยปกติเธอจะไม่ค่อยดื่มเลยตั้งแต่เธอเลิกกับแฟนเก่าของเธอ แต่ผมก็ไม่ได้คิดมากเลยนะ ผมก็คิดว่าเฮ้ยซินดี้ก็อาจจะแค่อยากฉลองอยากดื่มหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นโอกาสพิเศษที่เธอปลดหนี้แล้ว ผมรู้สึกว่าถ้าผมคุยกับเธอตอนเนี้ยมันจะเป็นการเหมือนการฝืนๆ แต่ผมก็ตัดสินใจว่าช่างมันละกันคุยไปเลย ก่อนที่อาหารจานแรกจะมาซะอีก ผมก็คุยเล่นๆกับเธอแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ทำหน้าซีเรียสแล้วก็พูดว่าซินดี้ผมมีเรื่องจริงจังจะคุยด้วยหน่อยสิ ซินดี้ก็ไม่ได้ยิ้มนะ ก็มองมาที่ผมแล้วก็บอกว่าฉันรู้แล้ว พี่โจบอกแล้ว หัวใจผมแม่งตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม พี่โจบอกอะไรไปวะ บอกแล้วเหรอว่าผมชอบซินดี้จะขอคบ หัวใจผมแม่งตกไปอยู่ที่ตะตุ่มอ่ะ แล้ว แล้วผมก็เลยบอกซินดี้ไปว่าเฮ้ยซินดี้ทำหน้าอย่างเงี้ยแสดงว่าเธอไม่ชอบแน่เลยเลยว่าเฮ้ยซินดี้ผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะให้มันรู้สึกแย่อย่างนี้ ผมอยากจะบอกซินดี้เองไม่ใช่ว่าให้ซินดี้ได้ยินจากปากคนอื่น ซินดี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรซินดี้โอเคแค่อยากให้ผมมีความสุข ผมก็ตื่นเต้นแล้วแบบไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยบอกเธอไปว่าผมไม่อยากที่จะเร่งรัดอะไรให้เธอรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าไม่โอเค ผมแค่อยากที่จะบอกเธอไปตรงๆว่าผมเอ่อรู้สึกยังไง แล้วก็อย่างนั้นเนี่ยให้เธอตัดสินใจเองว่าเธอจะโอเคกับมันไหมหรือไม่โอเคผม ผมยอมรับการตัดสินใจของเธอทุกอย่าง เธอหันหน้ามามองผมแล้วก็ยิ้มตาหยีเลยก็บอกว่าไม่ มันคือตัดสินการตัดสินใจของผมเอง ว่าผมจะตัดสินใจยังไงไม่ใช่เธอ เธอก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเธอขอเก็บตังค์แล้วก็เรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลทำงานด้านนี้ก่อนเธอเรียนจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเธอก็จะย้ายออกจากบ้านเองไม่ต้องเป็นห่วงระหว่างที่เธอกำลังเรียนอยู่เนี่ยเธอจะอยู่ที่บ้านเงียบๆจะไม่ไปเป็นก้างขวางคอแน่นอน เฮ้ยผมได้ยินอย่างนั้นมันก็แปลกๆว่ะผมก็เลยถามเธอไปว่าแล้วพี่โจบอกอะไรซินดี้ไปอ่ะ ซินดี้บอกว่าพี่โจ บอกเธอว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาซินดี้ไปทานข้าวข้างนอกแล้วก็ จะบอกว่าตอนเนี้ยผมกำลังคบหากับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ผมมีชอบเธอแล้วก็อยากจะคบกับเธอจริงจังก็เลยจะเหมือนใช้โอกาสในการดินเนอร์ตรงนี้เนี่ย มาถามเลยว่าเธอจะโอเคไหม ผมได้ยินอย่างนั้นนะผมรู้สึกอะไรรู้ป่ะสมองผมแม่งระเบิดดังวิ่ง แบบพี่โจแม่งโคตรสุดยอดเลยพี่โจบอกซินดี้อย่างนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยสามารถใช้มุกเนี้ยจีบซินดี้ได้แบบโคตรโรแมนติก ทีนี้เนี่ยอาหารจานแรกมาผม สั่งเป็นสปาเกตตี้มาเธอสั่งเป็นเหมือน ข้าวผัดปูมากิน ผมก็เลย ใช้โอกาสนั้นเนี่ยก่อนกินข้าวเนี่ยคุยกับเธอไปเลยว่า ใช่จริงๆผม ตอนเนี้ยผมกำลัง พัฒนาความสัมพันธ์รู้สึกดีๆกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แต่ว่าผมไม่อยากทำให้สิ่งที่เราเป็นอยู่ระหว่างผมกับซินดี้เนี่ยมันเปลี่ยนไป เธอก็บอกผมว่ามันไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนไปเลยเดี๋ยวเราจะไม่ไปเป็นก้างขวางคอให้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล ซินดี้จะยังรักลูกๆของผมอยู่เหมือนเดิมแล้วก็จะคอยดูแลเด็กๆเหมือนเดิม ผมก็เลยพูดว่าไม่หรอกผมจะไม่ ขอผู้หญิงคนนั้นเดทหรือคบหรอก ซินดี้ก็ตกใจแล้วถามเอ้าทำไมล่ะทำไมไม่ขอเขาคบล่ะ ผมก็เลยใช้มุกจีบสาวหยอดแบบโคตรลื่นว่า ก็ตอนนี้ผมคบอยู่แล้วไง ผมอยากจะเลี้ยงเบียร์พี่โจสักสิบลัง พี่โจต้องไปดูหนังมาแน่ๆแล้วก็เอามุกจากหนังมาใช้แน่ๆดูแล้ว ซินดี้มองมาที่ผมด้วยสายตาที่แบบเหมือนเธอกำลังมองลูกๆผมตอนที่เด็กๆบอกว่าเดี๋ยวจะไปห้างด้วยตัวเองหรือว่า เด็กๆบอกว่าผมมีแฟนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเธอก็ยิ้ม แล้วก็ หันหน้าหนีแล้วก็หันหน้ากลับมาถามผมว่าจริงปะเนี่ย ผมก็เลยตอบไปว่าตอนเนี้ยผมแคร์ซินดี้มากๆเลยแคร์มากกว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้ด้วยยกเว้นลูกชายของผมสองคน ผมรักครอบครัวที่เป็นอยู่ตอนนี้มากแล้วผมเองก็ตกหลุมรักเธอมาสักพักแล้ว เธอเทไวน์แล้วก็จิบไวน์นิดนึงแล้วก็แบบมองบนนิดนึงแล้วก็แบบถอนหายใจว่า ในที่สุดนะคะ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นใจมากเลยไม่รู้คิดอะไรอยู่นะแต่ผมแบบ ขยับหน้าเข้าไปใกล้เธอมากขึ้นแล้วก็จูบเธอที่โต๊ะอาหาร จูบไปสักพักหนึ่งเธอก็บอกว่าพอแล้วเดี๋ยวอาหารมาเนี่ยมันจะเย็นซะก่อนกินข้าวก่อนเขินๆแหละ อาจจะฟังดูเหมือนว่าเธอแบบเขินจริงๆนะแต่ไม่ใช่นะครับถ้าเธอรู้ถ้าคุณรู้จักกับเธอจริงๆเนี่ยเธอซีเรียสเรื่องการกินอาหารมาก จากที่เรากินดินเนอร์กันเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปหา เครื่องดื่มกินกันนิดนึงแล้วก็ไปนั่งกันหนุ่มกันเหน่งกันนิดนึงแล้วถึงจะกลับบ้าน กลับไปถึงบ้านเนี่ยก็เห็นพี่โจกำลังดูลูกๆอยู่แล้วก็พี่โจเปิดโทรทัศน์ดูซีรีส์เรื่องการเดทกันอยู่ ที่แบบซีรีส์ที่เอาคนมาเดทกันให้คนดูอะ แล้วจู่ๆซินดี้ก็ พุ่งไปหาพี่โจแล้วก็ตะโกนว่าพี่พี่พูดอะไรออกมาพี่รู้ไหมพี่ทำมันพังหมดเลยหนูต้องย้ายออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องไปหาที่อยู่เองแล้วเนี่ย ซินดี้พูดให้พี่โจแบบอึ้งประมาณห้าวิแล้วก็หัวเราะ พี่โจก็เลยบอกว่า เด็กๆอะสองลูกลูกชายสองคนตอนเนี้ยไปเข้านอนหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วถ้ายังไงเดี๋ยวขอกลับบ้านเลยแล้วกัน ผมกับซินดี้ก็มองหน้ากันในเมื่อลูกหลับแล้วพี่โจก็ไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยอุ้มซินดี้เข้าไปที่ห้องนอนครับแล้วก็เอ่อ ทำความรู้จักกันประมาณสองชั่วโมงแล้วก็นอนกอดกันนิดนึง คือเอาตรงๆตอนนี้ซินดี้เองก็ยังไม่พร้อมกับอะไรที่มัน เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ คืนนั้นลูกชายผมก็เดินมาหาแล้วบอกว่าฝันร้ายมานอนด้วย ลูกชายผมเนี่ยก็มาบอกว่าออกจากห้องนอนตัวเองบอกว่า นอนไม่หลับฝันร้ายแล้วเลยจะมาขอนอนด้วย เราก็เลยนอนด้วยกันตอนเช้าผมตื่นขึ้นมาตื่นเช้าก็ปกตินะครับรู้สึกอารมณ์ดีมากเลยผมก็ตื่นมาทำอาหารเช้าให้ซินดี้กับลูกๆของผมแล้วผมก็ไปทำงานแล้วก็ตอนถึงที่ทำงานเนี่ยผมก็ไปขอคุยกับผู้บังคับบัญชาว่าเอ้ยผมขอลาครึ่งวันได้ไหมเพราะว่าอยากกลับไปใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับซินดี้ลูกๆเองก็ไม่อยู่แล้วคนหนึ่งก็เรียนอนุบาลคนหนึ่งก็เพิ่งเข้าประถม อัปเดตครับผม ไม่ได้เข้ามาดูกระทู้สักพักแล้วนะเนี่ย เอ้ยแต่ผมผมไม่รู้ว่าจะเอาหลักฐานอะไรมาให้พวกคุณดูไงผมจะโชว์สลิปให้พวกคุณดูก็ไม่ได้หรือว่าเอาใบเสร็จมาให้ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันคุณก็รู้ว่าผมทำอยู่เนี่ยมันไอ้นี่รัฐบาลใช่ไหมมันผิดกฎหมายถ้าผมโชว์แล้วผมโดนระบุตัวโดนจับทำไงอ่ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับมันเป็นเรื่องจริงแน่นอนที่ผมพูดมาเนี่ยผม ไม่ได้โกหกแต่งขึ้นแน่นอน แล้วก็ที่ใครหลายๆคนถามนะครับว่าเมื่อไหร่ผมจะแต่งงานอีกรอบ พวกคุณใจเย็นๆใจเย็นก่อนนะหายใจเข้าลึกๆนะ กูเพิ่ง จูบกันเพิ่งตัดสินใจคบกันจริงจังได้ สองสาม วันใจเย็นๆนะครับแล้วก็ใครก็ตามผมไม่รู้ว่าใครนะ โอนตังมาให้ผมเจ็ดร้อยกว่าบาทอ่ะ ผมขอบคุณมากเลย ผมเอาตังค์ไปซื้อเบียร์เลี้ยงพี่โจหมดแล้ว ว่านะ รอบหน้าไม่ต้องแล้วนะ พอแล้วนะ เอาตังค์ไปทำอย่างอื่น เอาตังค์ไปซื้อข้าวเลี้ยงคนจรจัดเลี้ยงอะไรก็ได้ ไม่ต้องให้ผมเอาตังค์ไปเลี้ยงเบียร์พี่โจ ผมสัญญาว่าผมจะมาอัปเดตให้ฟังบ่อยๆว่าชีวิตผมเป็นยังไงแล้ว แต่ว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งภารกิจแล้วก็งานค่อนข้างเยอะ อาจจะไม่ได้มาอัปเดตบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวไว้คุยกัน สามเดือนต่อมาขออนุญาตอัปเดตครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ว่าผมไม่สามารถตอบอัปเดตในกระทู้เดิมได้ มันน่าจะเป็นกฎบางอย่างมั้ง สามเดือนที่ผ่านมาทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ ญาติๆของเราก็พอจะมองออกว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ลูกๆของผมเองเนี่ยก็ทำเหมือนว่าไม่ได้มีเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นครอบครัวที่แฮปปี้กันเหมือนเดิม แต่จู่ๆคืนหนึ่งเนี่ย ผมก็เห็นว่าเธอทำอาหารแบบทำไข่ดาวไหม้ไข่เจียวไหม้เงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เธอเลย ไม่ใช่เรื่องปกติเลย ผมก็เลยลองสังเกตการณ์ไปสักพักแล้วเดินเธอดูแบบสีหน้ากังวลพอสมควร ผมก็เลยถามซินดี้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็เลยบอกว่าแฟนเก่าของเธอที่ชอบใช้ความรุนแรงอ่ะ ตอนนี้ได้รับการพักโทษ แล้วก็เธอได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้ไปเป็นเหมือนพยานในการต่อสู้กับเขาว่าเขาเนี่ยได้ใช้กำลังทำร้ายร่างกายเธอจริงๆ ผมก็อึ้งๆครับ ผมนึกว่าที่แฟนเก่าเธอโดนจับเข้าคุกกลับไปอะ ผมยังไม่ได้เล่าใช่ไหม ผมนึกว่ามันเป็นเพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายเธอเลยโดนจับเข้าคุกไป แต่สรุปคือแฟนเก่าเธอโดนเข้าคุกข้อหาอย่างอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับทำร้ายร่างกาย เพราะว่าเธอกลัวเขามากเกินไป แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งตำรวจ แล้วก็เอาผิดกับเขา แล้วก็ตอนที่เธอขอย้ายเข้ามาอยู่กับผมเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแฟนเก่าเธอเนี่ยโดนจับเข้าคุกข้อหาอื่นไปที่มันไม่เกี่ยวกับเธอ แล้วแฟนเก่าก็เลยติดต่อเธอว่าเอ้ยช่วยเอาเงินมาประกันตัวปล่อยตัวออกไปหน่อย แต่เธอตอนนั้นน่ะตัดสินใจที่จะย้ายมาอยู่กับผมแทน แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับแฟนเก่า ผมกับเธอก็เลยคุยกันว่าตอนนี้แล้วมันมีวิธีไหนที่จะจับแฟนเก่าเธอเข้าคุกได้อีกไหม เธอก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ที่เธอทำตัวผิดปกติไปเนี่ย เธอกังวล แล้วก็เธอรู้สึกผิด ไม่ใช่รู้สึกผิดดิ เธอรู้สึกแย่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่มันทำร้ายร่างกายเธอเนี่ย ทำไมเธอไม่ไปหาตำรวจแล้วก็แจ้งจับมันซะ เธอรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากๆ ทีนี้พอมันออกมาแล้วเนี่ย เธอก็เลยกังวล แต่ผมค่อนข้างจะโล่งใจ เพราะว่าอย่างน้อยตอนเนี้ยเธอมีผมแล้ว เธออยู่กับผม วันนี้ผมก็เลยขอลางานเพื่อที่จะได้อยู่กับเธอทั้งวัน แล้วก็ปลอบเธอ แล้วก็ถึงแม้อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมจะไปทำงานเนี่ย แต่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเรียกให้พวกพวกเนี่ยมาคอยสอดส่องดูแลบริเวณบ้านๆอยู่เสมอ แต่มันไม่มีทางที่เธอจะเลิกหายกังวลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็เลยคุยกับทนายผมว่าเนี่ยทำยังไงได้บ้างที่จะ อ่าให้แฟนเก่าเธอที่ออกมาจากคุกเนี่ย มีวิธีไหนได้บ้างที่จะแจ้งตำรวจให้มาติดตามดูแลคนคนนี้หน่อยได้ไหมเพราะมีพฤติกรรมที่มันไม่โอเคทนายก็บอกว่าไม่น่าจะใช้เรื่องยากเดี๋ยวใช้ connection เดี๋ยวลองคุยดู อัปเดตอีกครั้งครับ นี่ก็ผ่านมาปีครึ่งแล้วตั้งแต่ที่ผมอัปเดตล่าสุด ต้องขอโทษ เพื่อนๆในนี้ด้วยที่ว่าผมไม่ได้มาอัปเดตซะนานเลยชีวิตผมมันยุ่งๆปวดหัวปวดหัวช่วงนี้ พอดีผมกำลังนั่งไถเน็ต ไถแอปอยู่ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่า ที่ผมไปตั้งกระทู้ไว้แล้วมีคนดีๆมาช่วยผมตั้งหลายคนเนี่ยตอนนี้เขายังอยากรู้เรื่องผมอยู่ไหมนะก็เลยมาเขียน ผมเปิดขึ้นมาดูเห็นข้อความแจ้งเตือนแล้วรู้ได้เลยว่าทุกคนเนี่ยยังค่อนข้างสนใจเรื่องผมกับซินดี้อยู่ โอเคงั้นผมจะมาอธิบายว่าปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันทุกอย่างเป็นไปได้ดีมากๆเลยช่วงแรกๆเนี่ยก็คือ ซินดี้ก็กลัวว่าที่เธอแฟนเก่าเธอพักโทษออกมาเนี่ยเขาจะโทรมาหาเธอหรือเปล่า และเขาก็โทรมาจริงๆแล้ว หลังจากนั้นสักพักเนี่ยเด็ก เด็กๆเนี่ยไม่ใช่สิที่บ้านผมเนี่ยก็มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน แล้วลูกชายผมเนี่ยไปเปิดไปดูว่าเป็นใครเปิดประตูก็คือสรุปเป็นแฟนเก่าซินดี้ แต่ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ด้วย ทีนี้ซินดี้ก็เลยบอกให้ลูกๆทั้งสองคนเนี่ย ขึ้นห้องไปแล้วก็เธอกับผมจะคุยเอง เธอหันมามองผมนะด้วยสายตาที่ค่อนข้างจะมั่นใจเชื่อใจผมมากแล้วก็หันไปพูดกับแฟนเก่าว่ามาทำไมเพราะอะไรแฟนเก่าก็เลยบอกว่าเขารู้สึกผิดเขาทำผิดจริงเขาขอโทษเขาขอโอกาสครั้งที่สองได้ไหม ซินดี้ก็บอกปัดไปว่าไม่ ไม่ให้โอกาสอะไรทั้งนั้นแล้วก็เลิกมายุ่งกับเธอและครอบครัวของเธอได้แล้ว แฟนเก่าเธอก็ดูเหมือนจะไม่ยอมพยายามจะใช้กำลังแล้วรู้สึกเหมือนอารมณ์ฉุนขึ้นผมก็เลยเดินไปว่าอะไรจะเอาเหรอไหวเหรอ อยากกลับเข้าไปในคุกอีกรอบไหม ผู้ชายคนนั้นก็ดูกลัวๆแล้วก็ ถอนหายใจแล้วก็เดินออกจากบ้านผมไป ทีนี้เขาก็พยายามติดต่อซินดี้มาอีก สามสี่ รอบแต่โทรไม่ติดเพราะซินดี้ไม่รับแล้ว ล่าสุดที่ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับแฟนเก่าซินดี้ก็เหมือนกับว่าเขาย้ายขึ้นไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วก็ย้ายไปอยู่กับพ่อของเขามั้ง แล้วก็ สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยพี่โจเองก็ รถชนมั้ง ไม่รู้พี่แกไปประสานงานกับเสาไฟฟ้าที่ไหนก็คือต้องเจ็บตัวพักหนึ่งเลยก็เลยว่าขอมาอยู่ด้วยพี่โจอยู่กับเราประมาณสักพักหนึ่งเลยแหละเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างตึงเครียดพอสมควร แล้วก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนที่แล้วผมกับซินดี้ก็เพิ่งที่จะได้แต่งงานกัน ตอนนี้ทุกอย่างดำเนินการไปได้ด้วยดีดีมากๆเลยลูกชายผมสองคนก็เรียนหนังสืออย่างมีความสุข ซินดี้เองก็ได้งานใหม่ที่ตอนนี้เข้ากับเธอมากๆและเธอทำได้ดีมากๆเลย แถมเธอยังดูเหมือนบ้างานใหม่นี้มากๆผมไม่ชอบเลยให้ตายสิ แล้วก็เซอร์ไพรส์ครับข่าวใหญ่ ซินดี้ท้อง เดี๋ยวเธอจะคลอดลูกคนแรกของเราด้วยกันเนี่ย เดือนกุมภานี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะนั่งออนไลน์อยู่ในกระทู้นี้สักพักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้ามีอะไรก็พิมพ์สอบถามได้เลยจะพยายามตอบให้หมดนะ อัปเดตครับ นี่ก็ผ่านมา สอง ปีแล้วตั้งแต่ที่ผมอัปเดตล่าสุด สรุปว่าผมได้ลูกสาวครับผม จริงๆ หวังว่าเราจะแบบเธอจะคลอดในเดือนกุมภาพันธ์แต่จริงๆ ไม่ใช่ มันเป็นเดือนประมาณมีนา ขอโทษที่ไม่ได้อัปเดตถี่ๆด้วยนะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างหนักสำหรับเราเลย ตอนคลอดลูกเองซินดี้เองก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีที่เราผ่านมันมาได้ เราก็เลยคุยปรึกษากับหมอหมอก็แนะนำว่าพอแล้ว เขาไม่แนะนำให้ซินดี้มาเสี่ยงอีกรอบ ซินดี้ก็เลยต้องคอตกยอมปล่อยว่าโอเคมีลูกคนเดียวก็ได้ เราตั้งชื่อเธอว่าเทเรซาแล้วก็ตอนเธอเกิดเนี่ย เธอสูงประมาณ ห้าสิบสาม เซนแล้วก็หนักประมาณ สี่ กิโล ผมจะบอกว่าการเลี้ยงเด็กผู้หญิงเนี่ยมันเลี้ยงง่ายกว่าเด็กผู้ชายเยอะเลย ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย แล้วก็คนลูกชายผมคนเล็กสุดเนี่ย ก็คือพยายามที่จะดูแลน้องอย่างดี มีอะไรก็พยายามจะช่วยตลอด แล้วเทเรซ่าคือเป็นเป็นลูกสาวที่เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วสวยสวยมากครับ เป็นเป็นเด็กที่แบบหน้าตาเหมาะกับการเป็นนางแบบมากๆ พี่ชายพี่โจเองตอนนี้ก็ดูมีความสุขดีครับ แล้วก็น่าจะได้คุยคุยกับคบกับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแฟน ซึ่งผมรู้ทีหลังว่าเธอเป็นรุ่นน้องที่มัธยมผมสองปี แล้วก็พี่โจดูจะมีความสุขดีเหมือนกัน นอกจากการที่ผมต้องมาเป็นพ่อมือใหม่อีกรอบหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันทุกอย่างก็แฮปปี้ดีครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล ตอนนี้ซินดี้ออกไปข้างนอก ผมก็น่าจะมีเวลาอยู่ในกระทู้นี้สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้ายังไงสงสัยอะไรอยากรู้อะไรก็ถามแชทมาได้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นการอัปเดตครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าชีวิตผมตอนนี้มันแฮปปี้ดีทุกอย่างโอเคหมดแล้ว ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนในนี้มากๆเลยที่มาช่วยผม ทุกคนเป็นคนดีมากๆนะครับ ถ้ามีอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ยังไงต้องขออนุญาตไปใช้ชีวิต แล้วก็ให้ทุกคนในนี้มีความสุข ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเหมือนกันนะครับ บ๊ายบายครับ